สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ ตอนนี้ก็โอ้ย่าจะดูกล้วยตรงนั้นนะนี่เรามาดูปลานะคะ ปลาเนื้ออ่อนนะคะปลาเนื้ออ่อนดูดิดูดิมันกินปลาเนาะโอ้ยปลากินปลานะดู
อ่า
ป้าอันนี้มันทำไมเป็นสีนี้ทำไมเป็นสีนี้
อันเป็นเป็นคนละน้ำใช่ไหมมันเป็นน้ำขุ่นกับน้ำใส
อ๋อ
ใสมันจะเป็นนะ
น้ำขุ่นกับน้ำใส
นี่เอาเหงือกออกให้แล้ว
เอออันนี้ยังไม่ได้เอาออกใช่ไหมตอนชอบกินปลาแบบนี้
อันนั้นสิบบาท
บัวผู้เลยอะ
ถั่วพู
ที่เสือปลูกไว้ ตอนนี้แม่เก็บขายทุกวัน
อ๋อเหมือนกันใช่ไหมนี่
เสือโห
โอ้มันมีเสือปลูกสีม่วงไว้ด้วยไง
ตัวผู้ เออสีม่วงด้วยโอ้งามในบ้านเสือเนาะ
ดูดิ เนี่ยที่เสือปลูกเนี่ย
จ้านั่นกองเท่าใด
เออแซ่บ
พักพักกองละสักยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เอาซองกองเด้อจ้า
ย่าขอไปทำให้กินย่าผักเนี่ย
แกงเสร็จปลาแกงเสอะไรได้หมด
อ๋อที่มันขมหน่อยๆใช่ไหม
จ้าคมหน่อย
ที่ย่ากับมนุไปถอนกันใช่ไหม
ๆอ่าที่ค่อยไปหานั่นแหละ
อืม
แต่นาเราไม่มีเนาะ
อืม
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 ก็เรียก
กันคนละหน่วยเลย
คนละหน่อย กินแค่เดียวพอละเมิดก่อน
แม่ คุณแม่ดัชนีซื้อมาฝาก เออซื้อมาลังหนึ่งไม่ใช่
สาธุ
นี่นะคะ
อืมให้อยู่เย็นเป็นสุข
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อร่อยกินยาก
เม็ดมันกำลังงอกไปเอาจาดจาดแล้วไปปลูกแถวหัวไฮแถวหน้าเขาน่ะแถวเนี้ยลูกเสือมันน่ะนะดินนาโน่นั่นนี่ละดินนาโน่นั่นนี่ปลูกเลย
สวัสดีค่ะ
จาดใส่ถุงแล้วก็ไปไปปลูกไว้
ไม่รอ
มันพันมันมันพันมันอะไรนี่
ไม่รอจ้าเอาเลยก็มาเบิ่งดู
สวัสดีค่ะ ถึงบ้านปู่พองแล้วนะคะ
ก็มาบ้าน
มาวันที่สี่สิบ
นี่นะคะ
ปูพองย่าค่
หกบ้านสองเที่ยง
มาแล้ว
ะ มาแล้ว
อ่า
เบ๊ะเดี๋ยวเอินดู อยู่ในอ่ะบอกอ่ะ
เอา
ว่า
โอ้ยได้หาปลาเข่าให้นกบ่
หาว่าขอให้น้องอันนี้อันแกงแกงหวายเจ้าหนู
หน้าไงเอา
แกงว่าใส่ใส่อีหนู <laughs> อ่า
ดูน้ำตาลนี่ก็เบิ่งดูเบิ่งดูแล้ว
นี่นะคะคุณลุงก็อยากกินอะไรก็เอามาให้นะ
แกมึงรู้มาอย่างเดียวเอามาให้มายังก็จะว่า
เออมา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 เน่ามาเวอร์
คุณมาหมูมันหน้าบ่เบอร์
เออเรื่องราว
อ้าวยากกันจะกินข้าวเหรอ
เอาให้เดามาอย่าง
มาเกี้ยงเราอะ
เกลี้ยง
เอามาโลด
ระหว่างมาเกียบครับ มาเกียบก็มาเกี้ยงอยู่ที่ประมาณยัง
โอ้พอดีย่าพาหาข้าวมาให้พอดีเลย
ฮะ
มาเกี้ยงบ่
สวัสดีครับย่าสวัสดีครับ
เอาไปไป
อันนี้คืออะไรเนี่ย
สวัสดีจ้า เออ
เตรียมเมนู
ข้าว ข้าว
พ่อนก
ปู
อ่า
โอ้ลุง
มายังเนี่ยเอามายัง
แล้ว
ลุงลุงป้อน
มาเกี้ยง
เอา
เอาเบิ้งมานี่
มาเกียบ
มาเคียวแล้วหูจักอยู่ไหน
มาเกียบ
มะเขียบสายสารเรียกอะไรนะ
มาเก็บมาเก็บ
มันก็มันกระวัดว่าหมกเกียบ
มะเคบ
แมน
นะคือไงกระดอกกระเดีย
โอเค
โอ้ย่าถึงกับอึ้งเลย
เล่นไว้แล้วคนเด้อ
โอ้
พี่น้องเลยมันใหญ่
ฮะ
ไหวไง
เปลือกมันไม่มีเลยเนาะ
อุบาทใหญ่นะปูเนาะ
เปลือกบาง
มาเกียบเลยนี่บ่แม่นมักบ่แม่นมักโหน่งนะครับว่ามักน้อยโหน่งบ่แม่นมักน้อยหนานี่
ไง
โอ
มาเกียบยัง
เออ
้
ทำมา
พันเพชรนะคุณ
งามจังเนาะ
อ่
แมน
ๆหนักหนักครึ่งโลได้ลูก
า
แต่เจ้ามันก็
หนึ่ง
จังบ่จังบ่ต้องแย่งกันเบิ่งเลย
โอ้ยก็แย่งดอก นี่ก็อันหนึ่งก้อยมาให้เรากินค่ะ
เออมันเป็นโลกอะไร
ไม่เป็นจานดอก
ที่เราเหลือหาหา
โน่นละกิโล
อืมลูกละเกือบครึ่ง
ขีดไปแล้ว
ก้อย
โล
พอยังว่าต้นมันซ้ำเลยเห็นหน่วยใหญ่เฮาน่ะ
ต้นธรรมดานี่แหละย่า
อ่ะเม็ดมันจ่าเลยไปเด้อ
เลย
ต้นธรรมดาเหมือนน้อยหนาบ้านนี่แหละ
เม็ดมันจ่าไปเด้อเม็ดมันกำลังจีงอก
บอก
ใช่เพราะมันสุกงอม
แนวมันปลูกง่ายอยู่ปลูกไว้เลยปลูกออมเฮียนออมหยังเลย
ไปยังไงใส่ในตลาด
สุกนิดหน่อย
จะไม่รักกินแซ่บพี่น้องเลย
สุกนิดหน่อย
อืม
เอายังมากกิน
เบิร์ดระบากาแฟ
เอาเอาน้อยนาเสือ
กินละไปบ่กิน
เอามาเปรียบดู
เมื่อวานเพิ่นไปงัดอันนั้นยังวะ
เอาเสือดูก็ดี
กาแฟยังเลยจะกล่องกาแฟพวก
อ้าวก็ยังอยู่นั่นแหละเนาะแล้วไปซื้อมาเองหุ่น
กินมือจะซองกาแฟสุขภาพนะ
บัดดี้บัดด้าหุ่นแล้วบ่กินได้อันกาแฟดำพี่น้อง
กินกาแฟทุกวันเลยเหรอ
กินกาแฟด
โอ
กิ้ นจะไม่รักกินอย่าว่าข่อยบอกให้เรา
กินเลิศแซ่บกินเลิศ
อืมกินขนมยังอร่อยเลยนะฮะ
ำโอเค
กินแล้วแล้วก็ไปเลยลากไปเลย
ไปซิเลอร์
ปล่อยว่างแล้วเลยไปพามาหา
ปล่อยว่างแล้ว
จมหลายแล้วเราไปไปงัดถอนมันหมู่บ้าน
ปูเอ้ย ยายาว่าปล่อยว่างแก้วแล้วเลยปล่อยว่างแก้วแล้วได้
กินแล้วก็นอนจะไม่ว่าสำบาย
อ่า
เป็นโหดครับ
แกเป็นโผล่จ้ะ
กินอย่างเดียวเลยใช่ไหม
โอ้
ย่าบอกปู่สบาย
แล้วคอยจะกำลังเริ่มจะมาเขาจะหน่อยจะไปกินเขาว่า
อ่า
นั่งที่ใดที่หนึ่งเหรอครับ
อัน
บอสจะนั่งที่นี่
ไปจังไดคือใบทะเบียนนั่นใส่เดี๋ยวพูด
จะนั่งที่นี่เลยฮะ
ยังพันได้ได้เลยยังพันไปเห็นเลยใบทะเบียนบ้านมึงผู้พาไป
ใบทะเบียนบ้านยังไม่ได้ไปเอฟ
อ๋อโอเคโอเคจ้ะบ่ยาก
คำว่างจังพาไปไปเห็น
เออเออบ่ยากบ่ยากแล้วก่อนพาเขาไปเฮ็ด
เราพอเรียกถามหาแล้วเนาะ
เออ
ใบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แมน
ทะเบียนบ้านสำคัญ
เดี๋ยวคอยพาไปคัดลอกใหม่
เออ
คันลอกไหม
ไปคัดลอกที่ทะเบียนใหม่
วันนี้วันอังคาร
นี่ลาก็ไปมาสองอาทิตย์อะ
อืม
อาทิตย์ว่าหังก็บ่ได้มา
มันนี้วันหยังวัน
อ๋อ วันนี้วันอังคาร
มื้อนี้วันอังคาร
อังคารบ่เดี๋ยวคอยจะพาเขาไปดอก
อืม
วันจันทร์วัน
จังหวะมึงโทรมาอีเวกินข้าวกับหยังกินข้าวกับทอดไข่
ไปจังตอนเช้าจังสิละในมื้อนี้ก็เทปูนอยู่ มือสองมือเนี่ยก็เทปูนซะก่อน
บอกคำว่างวะ
มื้อนี้สิบสองคิว
เออแล้วว่าอยากให้แต่ละคนพาไปแล้วว่ามันยังคล่อง
โอ้ย
เข้าแล้วบ่เงินเข้าแล้วบ่เงิน
อันนี้จุเผาแล้วเหรอตัว
เขาก็ว่า
อาจิ้วเข้าแล้วแล้ววะ
เขาก็ว่าเก็บตกอันนั้น
ไปเก็บติดข้าว
เก็บเอาตัว
เอา
เอา
มัน
ทิปเข่าอะซิปทิปไปให้คุณเลวดีอ่ะไม่เบ้นะ
ผมว่าเตรียม
อะไรนะเอา
ว่าเตรียมเนี่ยแหละ
แล้วแล้วเขาก็แล้วหมู
มาแล้วว้า
มาแล้ว
ว
มาแล้ว
โอ้ย
สวยงาม
โอ
เขาอยาก
้
อืม
FC เขาอยากได้ฝีมือย่าพา
เอาไปแจกกับที่เพิ่นแน่หรอกอะ
ได้จะถึงเขาอีก
มาให้แอนผู้บ่าเป็นเมื่อ
อ้าวทำไมเยอะจังอ่ะ
ครับครับเอาไปเลยไป
ก็เขาเอาไปขายไง
ไปไปไปละ
อ๋อเอาไปขายด้วยเลย
ไหวแต่เนาะยาผ้านะเราสารไหวไหว
เออ ป๊าด
บ่งามละตาบ่ดี
เอ๊ะ
เออ
งามอยู่
ออมไหวคุณหนู
หือ
อืมออมไหวคุณหนูเป็น
เสือเอา
อะไร
ไมโย
นี่ออกหน่อย
ตอนเที่ยงตอนเที่ยงโอ้
เอาก็ไปรับแต่งแล้วกินนี่นะ
บ่บ่กินหลายไปน่ะ
ทั้งหมดกี่ใบ
มา
กินหลายไปยาก
มันสิ
ตู้เย็น
เนี่ยมันแซ่บเอามาเอามาโพ
อืม
เอาไปอุ่นอุ่นนะก่อน
ออมหวายโพ ไอ้ของของป่าเลย
เออเราเอา
หนูหนูหนูแม่นหนูอยู่บ่
อืม
เออหนู
หนูหนูแดงนะพวกหนูหนูแดงหนูภูเขาน่ะ
หลายมันวายหมด
เออ
ของหวานนะปู่
เดี๋ยว
แล้ว
แล้วระวังกินเนื้อของหวาน
เรากินคนเราแซ่บเบิดแล้วเหรอนะคะ
ธรรมดาละคน
แล้วแล้วของคุณเรวดีกี่ใบอะลูก
สิบใบ
ว้าว
เพราะว่า
ทั้งหมดมีกี่ใบทั้งหมดเนี่ย
คนเอามาสองร้อยไงวันนั้นน่ะไอ้สองพันนะมาให้ย่าวันนั้น
สองสี่หกแปดสิบ สองสี่หกแปดก็เหลืออีกแปดใบ
เดี๋ยวไป บอกวันนี้ก็ FC ซื้อเยอะแล้ว FC ซื้อหมดแล้ว
นี่เดี๋ยวพอได้อยากได้เด้
อ่ะนะฮะรอแกง
คนอยากได้แล้ว
อืม
หวาย
เอา
วะ
นะครับ
ก็ได้เอาเลี้ยงไว้
มาแล้วบอกแกงวายนะมาแล้ว
อืมเอามาแล้วเนี่ยเนี่ย
เออ เอาเอาเอา
ตักมาแล้ว
อืม
ไปเปิดประตู
แซ่บเบิดข้าวใหญ่นี่กินกับไข่ก็แซ่บ
อืม
อืมอ้าว
เออ
เบิร์ดเราบอกไข่ไก่
อืม
ยังอยู่หาห้องนอน
โอ้
อืม
มันได้บรรณา
ห้าหกหน่วย
กิน
มัน
ย่างอยู่ฮะ
มันเลยจะแข็ง
สี่
อาป้า
ไง
เออห้าสี่แผง
เพิ่นว่ามันเป็นกะ
เดี๋ยวขอเอามามืออื่น เดี๋ยวแวะเบิร์ดอีก
เหลืออยู่สี่แผง
เดี๋ยวแวะเอามาให้มืออื่น
แบ่งแบ่งแบ่งมาเฮยเล่า
เดี๋ยวมาส่งเด็กน้อยเดี๋ยวแวะเอามาให้
อืม
หรือว่ามาหับเด็กน้อยเดี๋ยวเอามาให้
เออไข่ก็ใช้ละสี่หน่วยผมใช้ยังได้กินแซ่บ
ฮะ
กินเวลาจีโน่
โอ้โฮ
ไข่ก็
กินแต่ไข่ขาวปู่
แม่เอาพยายามกินแต่ไข่ขาว เบต้มไข่เราใบไข่แดงออก
บ่แล้ว
มันจะไปอุดตันเจ้าอีพ่อ
แนวแล้วแล้ว
กินทุกอย่าง
แล้วไปไอ้ดอกไปกินยังไข่ขาว
บออัน พยายามเอาไข่ไข่แดงออกต้มสุกแล้วเอาไข่ขาวอีพวกกินเจ้ากินไข่แดงก็ได้ เจ้าบ่มีปัญหากับสุขภาพอ่ะ
กินได้
แต่อีพวกกินไข่แดงหลายบ่ได้ มันจะไปอุดตันเส้นเลือดเจ้าอีพ่อ
กินได้สักลูกหนึ่ง
ได้
เราคนจะมัดเลยเราเดี๋ยว
ฮะ
มากลัวเนาะ
ไปไปไว้
ฮะ
กลัวกระทอดจะได้กันเบิดว่า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อเอาเอา